ว้าว เราสามารถโชว์ปืนในบ้านของเราได้แล้วนะครับ Maple Courtyard Palace พร้อมกับของแต่งใหม่ๆอย่างนั้นหรือ ซึ่งมาพร้อมกับ spin อันนี้นะครับ ถามว่าเท่ไหม cool ไหม ก็ cool แหละ แต่ก็ไม่ได้มีลูกเล่นอะไรนะ เป็น item ที่เอาไปตกแต่งเฉยๆใช่ไหม ก็ตามนั้นแหละฮะ ถามว่าอยากได้ไหมก็เฉยๆ แต่ไหนๆมันก็มาแล้วก็แบบเออสักหน่อยก็ได้ สักหน่อยก็ได้ สักหน่อยพอเป็นพิธี คืออะไรก็ได้ที่ได้คะแนนเยอะๆม่วงปะนี่ อุ้ยเผลอกด อู้ โอเค อะไรอะหน้าต่างเหรอ ไม่ใช่ bookshelf โอเค ทิปเลยสักรอบ ไม่ค่อย work เท่าไหร่อีกสักสองรอบแล้วกันนะเพราะรู้สึกว่าแบบไม่มีอะไรดีเลย ไม่มีอะไรที่อยากได้แบบจริงจังนอกจากของแดงนั่นแหละ ถ้ามัน <gasps> โอ้โอเค ไม่ออก ไม่ได้อะไรให้ตื่นเต้นเลยอ่ะ โอ้ยโน โคตรจะน่าเบื่อ อย่างน้อยก็ชมพู3ชิ้นแล้วก็ยังดี ช่วย จบแบบสวยๆได้ไหมอ่ะ คือ ตั้งแต่ที่สุ่มมายังไม่มีรอบไหนเลยที่จบแบบสวยๆขอแบบ happy ending ได้ไหม กระตุกแบบนี้ อ๋อ อย่างน้อยก็ชมพู3ชิ้นละ อู้4ชิ้นแล้ว เอ้ย โอ้โห ชิ้นเดิมๆทั้งนั้นเลยโอ้ย โอดแต่ยังดีที่5ชิ้นนะยังดีที่เป็นกำแพงด้วย โคตรเซ็งโอ้แต่ก็มารับของรางวัลได้ ใช่เผื่อใครไม่รู้นะครับ กิจกรรมนี้เพื่อนๆไม่จำเป็นจะต้องวางก็ได้นะ ขอแค่มี อยู่ในคลังของเรา เราก็จะสามารถรับของพวกนี้ได้แล้วนะครับ ก็คือต้องเป็นของจากคอลเลกชันนี้เท่านั้นนะ ซึ่งก็ไม่ต้องรีบนะ เพราะเดี๋ยว spin ของประเภทนี้ก็จะมาอีกเรื่อยๆ และถ้าเพื่อนๆกำลังหาร้านเติมเกมอยู่แล้วก็ผมขอแนะนำ Redpotion ร้านบริการเติมเกมมือถือสุดคุ้ม สะดวกรวดเร็วและปลอดภัย เพราะทางร้านใช้เพียงแค่ UID เท่านั้น นอกเหนือจากนี้ทางร้านเองก็ยังรับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายด้วยนะ ถ้าหากเพื่อนๆสนใจจริงๆ ก็สามารถติดต่อได้ตามช่องทางนี้ หรือดูที่ใต้คลิปของผมได้เลย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆด้วยนะครับ เขาจะได้จ้างผมต่ออีว้าว เราสามารถโชว์ปืนในบ้านของเราได้แล้วนะครับ ใช่แล้ว อันนี้ก็คือ skin ปืนของผม แถมไอ้ที่ตั้งโชว์พวกนี้ราคาเพียงแค่ 3,000 เหรียญบ้าน คุ้มแบบไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วนะครับ แนะนำให้ไปซื้อเลยนะ ซึ่งไอ้ของชิ้นเนี้ยเราสามารถได้ถึง 30 คะแนนบ้าน และยังสามารถซื้อได้สูงสุดถึง 8 ชิ้นด้วยกันบอกเลยว่าโคตรดี เนี่ยลองดูสิ เท่ขนาดไหนนอกเหนือจากการที่เราจะตั้งชุดโชว์ได้แล้ว เราก็สามารถตั้งปืนได้ด้วย และเราก็เลือกได้หมดทุก skin ที่เรามีนะครับ อันนี้คือ skin แดงของผมแหละ แล้วก็ skin ชมพู โอ้นี่ผมมี skin เยอะขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย รู้สึกแย่เหมือนกันเลยเนี่ยที่ต้องเติมอะไรเยอะขนาดนั้น เพื่อนๆพอจะ get idea ใช่ไหมเราสามารถตั้งตามธีมของห้องของเราหรือตามอะไรที่เราชอบได้คือดีนะ ดีมากๆแจ่มเลย แนะนำไปซื้อเลยครับ คุ้มมากไม่รู้จะคุ้มยังไงละและเท่อีกด้วย และสำหรับใครที่แบบพี่ผมอยากเข้าบ้านพี่อย่าเพิ่งเข้ามาเลยครับ ตอนนี้บ้านผมเละมากอยากจะให้ดูจริงๆ คือแบบกำลังทำคะแนนอยู่นะใกล้ละใกล้ละใกล้จะรื้อแล้วก็ทำใหม่ละอีกนิดนึง อีกนิดนึงจะเลเวล30 แล้วครับ อีกแค่นิดเดียวเท่านั้น การทำให้ถึงเลเวล30 นี่มันยากจริงๆ โดยที่ประหยัดงบนะ จริงๆ ถ้าเกิดอัดก็ได้แหละ แต่ไม่ไง ผมประหยัดประหยัดจริงๆนะ ถึงจะเห็นผมสุ่มเล่นเยอะก็เถอะ